สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พี่เกดเดินออกกำลังกายนะคะ มันย้อนแสงนะคะ นี่ เดินออกกำลังกายกัน เห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวไปหมดแล้วใช่ไหมคะ เป็นหน้าร้อนของที่นี่ ดอกไม้ใบหญ้าสวยไปหมดเห็นไหมคะ นี่ งามไปหมดเลย ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดินไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ ดู ดอกไม้มันออกตามธรรมชาตินะคะ สวยงามจริงๆนะคะ วันนี้มีหนุ่มพาเดินนะคะดีใจมากเลยค่ะ อยู่ๆก็ชวนเราออกมาเดินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่ถูกใจมากค่ะ แต่ว่า เดินมาสักพักหนึ่งก็พากันนั่ง ทานไอศครีมค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้านกันค่ะ อันนี้ขาวๆนี่ก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ดอกไม้มันออกแบบธรรมชาติมากนะคะ นี่ ดอกไม้ที่สวยมากๆ เขียวไปหมดแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่านี่มันเพิ่งจะเข้าหน้าร้อนไม่เท่าไหร่เองอะค่ะ ประมาณอีกเดือนนึง เดือนหนึ่งสองเดือนข้างหน้าเต็มที่เลยค่ะความสวยงามของที่นี่ สวยมากๆ ทุกที่คือ มีแต่ดอกไม้ดูสิคะ นี่ เราลอดสะพานไปนะคะ อืม เราเดิน อ้อมมาทาง มาทางนี้นะคะ นี่ ดูค่ะดูค่ะ ดอกไม้มันงอกเองอย่างนี้น่ะจะไม่ให้รัก ได้เหรอคะ มันสวยมากเลยเนี่ย สวยจริงๆค่ะ เยอะมากเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องปลูกเลยมัน มันเกิดเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ดูความเขียวชอุ่มไปหมด ต้นแอปเปิลต้นอะไรก็กำลังจะสวยออกมานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีลูกให้เราเก็บกินนะคะ อืมดูฝั่งทางนี้ เขาก็จะ หว่านหญ้าหว่านอะไรของเขาละมั้งนะคะ วันนี้สิริไม่ได้ไป มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไปรถยนต์นะคะ เดินค่ะวันนี้เดินค่ะ วันนี้ออกเดินกันนะคะ ไม่รู้ ต้นอะไรสวยมากเลยเนี่ย ถ้าบ้านเราจะเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกแล้วเนี่ย เนี่ยดูดอกไม้มันออก ตามธรรมชาตินะคะ สวยมากค่ะ ไป ไปกันต่อจ้า ลุงหนวดรอ เห็นไหมต้นไม้เยอะแยะดอกไม้เยอะแยะ ลุงหนวดให้ดูอะไร ฮะ อ๋อฮะลุงหนวดเขา เรียกให้มาดูว่า ไอ้ลูกอันนี้มันออกออกลูกแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ได้เก็บกินนะคะ นี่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  ออกเต็มต้นเลย ไป วันนี้แดด แดดแรง โอ้ย ไปค่ะเพื่อนๆ ไปกันต่อ ไปกันต่อจ้า สวยงามไหมคะ พี่เกดก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะพูดแต่คำว่าสวยงามก็มันสวยจริงๆนะคะพี่น้อง มันสวยมากอะ่ะ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ พูดได้คำเดียวสวยจริงๆสวยงามจริงๆวันนี้จะได้คลิปให้เพื่อนๆชม ไปด้วยสักคลิปหนึ่งนะคะ นานแล้วเนี่ย ประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็สวยเห็นไหมคะ สวยมากๆนั่นน่ะดอกไม้อยู่ ตรงเนินเขาก็มีเห็นไหม ออกเองมันดอกสีม่วงสวยมากอยากจะขึ้นเขาจังเลย พี่น้องจ๋า มาขึ้นเขาด้วยกันไหมคะ ใครว่างอ่ะ อืม แล้ว ชมความสวยงาม ตามท้องเรื่อง นะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆ มียอดวิวคน ชมเยอะๆเราช่วยกันนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ